มาจุดธูปจะค้นครับไหว
ได้ไหม กินจีกาก็
ฉีดวัคซีนไม่รุนแรงหรอกหมอบ้างที่หมออยู่หนาหมอฉุกเฉินนะคะ แต่ที่เป็นพยาบาลที่เป็นหมอทำกับที่มันปวดโรคนั่นแหละ วันนี้เขาก็เลยหายน้ำเกลือแล้วเราก็หายแล้วกลับมาบ้านกลับมาบ้านใส่ยาพารามาแล้วก็หายน้ำเกลือแล้วก็ปุกนึง
อืม
กลับมาบ้านแล้วเขาก็ดีขึ้นแล้วก็มาทายอีก ถ้าอีกก็เลยพามาหาทำไมนี่แหละก็ใส่ยาแก้จุกยังก็หนักไปกลับไปอีกเกลือแร่
กับกับเกลือแร่กับเกลือแร่ไปแล้วก็ที่นี่เราก็
ก็ก็ทาย
เราก็ไทยท้องเราก็อืดบ่ไทยบ่เหี่ยวก็เลยได้ส่งไปโรงพยาบาลที่ไอ้ระเว
ส่งไปแล้วใช่ไหม
จ้ะส่งไประเว
กับพระกับพระเราไปไหมถึงว่าที่เราก็ทายแต่เงินเสียท้องกับทางตรงนี้แล้วลูกก็มีแต่คนลำบากหารับจ้างกินเนาะ
เออ เออ ช่วงลำบากโควิดด้วยเนาะ
ลูกเต้าเพิ่นอีกก็มาบ่ได้อีก
อืม
พวกท่านก็เป็นหลานเนี่ยอยู่บ้านที่คอยพา รับส่งเราไปนั่นน่ะ แล้วก็ใจขาดพอดี
เขียนอะไร
เมื่อคืนเนี่ยค่ะประมาณทุ่มนึงเนาะ
ทุ่มทุ่มห้าสิบห้านาที
ฮอดบ้าน มาถึงบ้าน
ลงลงจากรถก็ถึงห้านาทีสิบนาทีเนาะ
ติดเชื้อในกระแสเลือด แต่ที่อยู่ในห้องฉุกเฉินเลยเด้หมอว่าต้องแอดมิดแล้วนะหมอก็ให้ เพราะหลังจากเข้าโรงพยาบาลได้ประมาณที่สามคืนเนาะ
อืม
แล้วเราก็เสียชีวิต
จะบอกว่า
อาการเราก็ทรุดลงทรุดลง